รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
Amarin ทีวี
สนับสนุนการโคจรโดย การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับผมจ๊อบนิธิสมุดโคจรครับ กับการเดินทาง สิบเจ็ด ปีเต็มๆ ถ้าพูดถึงเรื่องราวการท่องเที่ยว ทุกๆ คนมีความชื่นชอบในเรื่องของการท่องเที่ยวอย่างแน่นอน แต่วันนี้ครับผมพาคุณผู้ชมออกเดินทางท่องเที่ยวไปในโครงการ Central See You เสน่ห์กลางใจ Central คือภาคกลางนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ คือรากเหง้าของวัฒนธรรมความเป็นไทย อันมีความหลากหลายที่ประกอบรวมกันเป็นหนึ่งเดียว ส่วนคำว่า ซี ยู หมายถึงการได้พบปะเจอเจอ เป็นการสร้างแรงบันดาลใจด้วยนั่นเองครับคุณผู้ชมครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเพิ่มพลังให้กับชุมชน เพิ่มพลังกายด้วยการรับประทานของกินดีๆ เด่นๆ และในขณะเดียวกันครับ ผมจะพาคุณผู้ชมไปเพิ่มพลังกายสายสปอร์ต หลังจากนั้นครับ เพิ่มพลังความคิดสร้างสรรค์ซึ่งอยู่ในตัวของคนทุกๆคนอยู่แล้ว และเพิ่มพลังชีวิตติดธรรมชาติ กับการเดินทางทริปนี้ครับ ผมจะพาคุณผู้ชมเดินทางจากจังหวัดชัยนาทจนกระทั่งถึงจังหวัดลพบุรี ซึ่งมีของดีของเด่นรอคุณผู้ชมอยู่
คุณผู้ชมครับจังหวัดชัยนาทเหมาะกับการมาเติมพลังให้กับตัวเองมากๆเลยทีเดียวครับมีทั้งเรื่องราวของอาหารการกินที่มีความหลากหลายมีผลไม้ขึ้นชื่ออย่างส้มโอขาวแตงกวามีแหล่งจัดแสดงพันธุ์นกนานาชนิดที่สวนนกชัยนาทมีชุมชนเก่าแก่น่าเดินเล่นอย่างชุมชนตลาดเก่าสัพพยาและวิถีชีวิตที่น่าสนใจอีกมากมายแต่อีกหนึ่งชุมชนที่โดดเด่นในเรื่องของภูมิปัญญาท้องถิ่นที่มีอัตลักษณ์ซึ่งควรค่าที่เราจะสนับสนุนและรักษาเอาไว้นั่นก็คือที่นี่นั่นเองครับ
คุณผู้ชมครับ ผมพาคุณผู้ชมมาเติมกำลังใจให้กับชุมชนที่นี่ครับ หมู่บ้านวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านเนินขามจังหวัดชัยนาท หมู่บ้านวัฒนธรรมลาวเวียงบ้านเนินขามอพยพเดินทางมาจากเมืองพระนครหลวงเวียงจันทร์ก็นำมาซึ่งวัฒนธรรมและความโดดเด่นของวิถีชีวิตนั่นเองซึ่งที่นี่จะรวบรวมเรื่องราวความเป็นมาของคนลาวเวียงเอาไว้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการทอผ้าข้าวของเครื่องใช้และอื่นๆอีกมากมายคุณแม่วันทาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
แม่นึกว่าเป็นหุ่นนะปึ๊บ
<laughs>
<laughs> คุณแม่เล่าเรื่องราวของผ้าสไตล์ลาวเวียงให้ผมฟังสักนิดหนึ่งคุณแม่
ผ้าลาวเวียงอะค่ะตั้งแต่โบราณมาเลยอะค่ะ
อืม อืม
แม่จะสอนทอทุกอย่าง
ทอหมดอืม
ทั้งตีนจก ทั้งหมอนขวาน
อืมนี่คือผ้าโบราณทั้งหมดใช่ไหมคุณแม่
ใช่ค่ะ
ลวดลายไหนที่แบบโดดเด่นและเป็นอัตลักษณ์ของลาวเวียงเลยคุณแม่
ลายกระแตยองตอกระแตนั่งตอแหละ แต่ว่าแต่ว่าภาษาลาวเขาเอิ้นกระแตยองตอ
เออ
ตั้งแต่บรรพบุรุษมาเนี่ย มันบ่มีต้นแบบบ่มีผู้ใดสอนบ่มีผู้ใดบอก
อืม อืม
แต่ก่อนกระแตมันเยอะอะค่ะนี่เขาเห็นนั่งอยู่ตรงใดเขาเหมือนวาดภาพจินตนาการเลยว่า
อ่า อืม
เออกระแตนั่งตอค่ะ
แต่มันก็จะมีลูกเล่นแบบเก่าลูกเล่นแบบใหม่
ใช่ค่ะ
ซึ่งก็จะมีลูกเล่นที่แตกต่างกันออกไปการแต่งเนื้อแต่งตัว
ค่ะ ค่ะ ผู้หญิงผู้ชายคือกันค่ะ
อ๋อคล้ายๆกันแล้วก็อีกหนึ่งความโดดเด่นก็คือใช่ไหม
กระดุมสมัยก่อนบ่มีเสื้อชั้นในเขาก็ตีกระดุมที่ที่ที่บ่ให้เห็นอ่าแต่เขาจะเฮ็ดเฮ็ดเสียกยาวๆ
ตีกระดุม ทีทีหน่อยอืม
เอาไว้ผูกกบผูกอีหยังที่เขาจับมาได้เขาจะเอามัดห้อย
อ๋อมัดตรงนี้ไว้ก็เลยเป็นอัตลักษณ์อย่างหนึ่งของลาวเวียง
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ส่วนผู้ชายก็จะนุ่งเป็นผ้าขาวม้าแต่ผู้หญิงจะนุ่งสิ้น
ผู้หญิงนุ่งสิ้นค่ะ
อ่า
อันนี้นี่นี่ลายเก่าเลยนี่ อันนี้เขาเอิ้นผ้าลายสลับขิด
ลายสลับขิกเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมผมว่ามันจะเป็นเรื่องยากแล้วในการที่เราจะเรียนรู้และเข้าใจถึงรายละเอียดแต่ถ้าด้วยมุมมองของนักท่องเที่ยวในการที่จะเข้ามาสัมผัสกับวิถีชุมชนแบบนี้อยากจะหาซื้ออยากจะดูการทอของเขาอยากจะอุดหนุนชุมชน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ไปที่ไหนดีจ๊ะคุณแม่
ไปที่กลุ่มทอผ้าเลยค่ะ
ไปกลุ่มทอผ้า
ค่ะ
เราก็จะไปซื้อไปช็อปได้
ได้เลยค่ะ
เรียนรู้ได้ไหม
เรียนรู้ได้ค่ะ
เออตรงนั้นได้เหมือนกัน
ได้ค่ะ
พาไปได้ไหม
ได้ค่ะ
พาไปได้นะไป
ได้ค่ะ
อ่ะขอซ้อนมอไซค์ไปด้วยคน
<laughs> ซ้อนมอเตอร์ไซค์ไปกันเนาะ <laughs> มึงเออบึ้นบึ้น
อ่ะไปหนึ่งสองสาม มึน สวยไหม
สวยค่ะ
สวยไหม
อันนี้งามกว่า
อันนี้งามกว่า
เออ
อันนี้งามไหมเอาไหม
อันนี้อันนี้ก็งาม มีตังหลายบ่ล่ะ
บอมีบอมี
<laughs>
ก่อนที่เธอจะขายของเนี่ยเธอแนะนำให้รู้จักเพื่อนเธอก่อนได้ไหม
อ๋อ ได้ค่ะ ได้ค่ะ อันนี้คืออ่านางเฉลยเด้อ เฉลยแล้ว
น่าเฉล ฮะ
เฉลยแล้วไม่ต้องถามอย่างนี้แล้ว เฉลยแล้ว
อ๋อเฉลยแล้ว สวัสดีครับ
<laughs> เฉลยสีเดชค่ะ
กับตรงนี้ต้องบอกว่าเป็นช็อปของชุมชนเหรอ
เป็นของกลุ่มทอผ้าบ้านทุ่งลังกระโดนค่ะ ของหมู่สิบสี่ค่ะ
อืม
ค่ะ
ซึ่งต้องบอกคุณผู้ชมครับถ้าเกิดว่าเราเข้ามาในเรื่องราวของความเป็นผ้าไทยแต่ละกลุ่มชาติพันธุ์ก็จะมีอัตลักษณ์และมีความโดดเด่นที่แตกต่างกันวันนี้ เราได้มีโอกาสเข้ามาเรียนรู้และสัมผัสกับผ้าลายโบราณมาเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
อันนี้คือจะเป็นเขาเรียกว่าโบราณแล้วนำมาประยุกต์แล้วก็สามารถจดเป็นลิขสิทธิ์ของเราเองได้ด้วยผืนหนึ่งอะอยากรู้ราคาโดยเฉลี่ย
ลิขสิทธิ์ ได้
ถ้าเป็นตีนจกใหญ่ๆก็จะอยู่ที่ สี่พัน ถึง สี่พันห้าร้อย
อ่ะแล้วเป็นข้างหลังอะ
ไหม
ข้างหลังเป็นไหม
ไหมแท้หรือว่าเป็นไหมประดิษฐ์
ไหมแท้ค่ะ
ไหมแท้
ไหมแท้เลย
ตัวนี้อยู่ที่ หมื่นแปดพัน ถ้าจะพิเศษขึ้นตัวนี้มันจะเป็นลายพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวลีนารีรัตนราชกัญญาพระองค์ท่านพระราชทานลายมา
อื มซึ่งลักษณะที่โดดเด่นเฉพาะเลยคุณผู้ชม
เฉพาะเลยก็จะเป็นตัวเอสค่ะ
ขอ
นี่ตัวตัวขอ
ตัวคอเนี่ยค่ะ
S นี่นะครับ
ค่ะ
ซึ่งในลวดลายทั้งหมดก็คือพระองค์ท่านพระราชทานแบบนี้มาให้
ค่ะ
แล้วพวกนี้ครับ
เป็นช่องว่างมาให้เรา
อืม
ท่านให้เอาพื้นบ้านของเราใส่ค่ะ
เพราะนั้นก็จะเป็นการผสมผสานและไม่ใช่ว่าเป็นลายขออย่างเดียวแต่ก็จะมีแต่ละ
ค่ะ ค่ะ แต่ละ
ภูมิภาคแต่ละพื้นที่
ค่ะ
ก็จะสามารถใส่ลวดลายของตัวเองเข้าไปได้
ค่ะ
ซึ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้มีความหมายนะคุณผู้ชมครับลาย S ที่ท้องผ้าหมายถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงที่ทรงเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์ภูมิปัญญาผ้าไทยโดยลายขิดที่เป็นกรอบล้อมรอบตัว S นี้หมายถึงความจงรักภักดีที่ชาวไทยมีต่อพระบรมราชจักรีวงศ์ลาย S ประกอบกับลายขิดที่เชิงผ้าหมายถึงสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาที่ทรงปรารถนาให้คนไทยอยู่ดีมีสุขนี่ต้องบอกเลยว่านี่เป็นความภาคภูมิใจไหม
ค่ะภาคภูมิใจ
เราบอกเลยว่าเราเป็นคนไทยเราแสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นชาวไทยได้โดยการที่แสดงออกทางเสื้อผ้าอย่างนี้เป็นต้นถ้าเราได้มีโอกาสแต่งตัวแบบไทยๆเป็นผ้าไทยเพราะนั้นเดี๋ยวช้อปปิ้งก่อนเลยดีกว่าไหม
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แม่ เอาเลยไหมนี่
เอาเลยค่ะเอาเลย
เอาเลยนะใส่ได้ไหม
ใส่ได้
ได้ค่ะได้ลองเลยลองเลยแล้วห้ามถอดด้วย
อ่ะลองดูลองดูนะลองอ่ะแม่แม่ มา สวยไหม
โอ้สวยพอดีเลยนะเนี่ยเพิ่มความหล่อขึ้นอีกเยอะเลย
เหรอมันเหมือนตัดออกมาให้ผมเลยเหรอแม่เอาเดี๋ยวตัวนี้โดนเลยนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตัดไว้รอเอาผ้าถุงไปฝากแม่ด้วยค่ะ
ผ้าถุงนี่เหรอ
ค่ะ
ไหนสวยไหม
สวยค่ะอันนี้ผืนนี้สวยมันกลมกลืนกันอ่ะยายเลยเตรียมพับสิบผืนค่ะ
สวยนะ
ค่ะ
เหมือนเหมือนทำงานกันเป็นทีมอ่ะ
ไม่ได้มา ไม่
คุณผู้ชมลองบอกนะว่าบางทีในการที่เรามาท่องเที่ยววิถีชุมชนแบบนี้แล้วเราก็อุดหนุนช้อปปิ้ง
ใช่ค่ะ
มันถือว่าเป็นการเพิ่มพลังให้กับชุมชนในการที่จะเข้ามาท่องเที่ยวและในขณะเดียวกันก็มารับเรื่องราวดีๆจากชุมชนเอากลับไป
สนับสนุนการโคจรโดยสายการบินไทยไลออนแอร์ สมุดโคจรทราเวล
โอ้โหคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราเติมพลังใจให้กับชุมชนกันไปเป็นที่เรียบร้อยขณะนี้เรามาเติมพลังใจด้วยศรัทธากันสักเล็กน้อยครับผมพาคุณผู้ชมมายังอีกหนึ่งสถานที่ที่ต้องบอกเอาไว้เลยครับว่าณปัจจุบันเป็นสถานที่ที่คนทั้งประเทศใฝ่ฝันที่อยากจะเข้ามาสัมผัสอยากจะเข้ามากราบไหว้บูชากับสถานที่แห่งนี้ วัดป่าสัก โอ้โหคุณผู้ชมครับเครื่องรางของขลังชนิดหนึ่งที่ว่ากันว่าคือแคล้วคลาดปลอดภัยหนึ่งในนั้นนั่นก็คือตะกรุดนั่นเองครับ ตะกรุดสันนิษฐานกันว่าเรารับอิทธิพลมาจากยุคขอมโบราณถ้าเกิดว่าใครที่มีโอกาสเคยไปสัมผัสที่ปราสาทนครวัดเราจะเห็นได้ว่าจะมีภาพจารึกครับซึ่งจะเห็นทหารเวลาเขาจะยกทัพไปไหนมาไหนก็ตามก็จะมีการห้อยตะกรุดแบบนี้เอาไว้การเวลาผ่านมาครับในยุคที่อยุธยารุ่งเรืองเฟื่องฟู ครั้งหนึ่งครับเจ้าสามพระยาเคยยกทัพไปที่นครวัดแล้วก็ตีจนแตกก็มีบันทึกกันเอาไว้ว่าเจ้าสามพระยาได้เอาพระโคจากนครวัดกลับมาที่อยุธยาซึ่งในท้องของพระโคเนี่ยก็จะเต็มไปด้วยหนังสือสรรพวิชาต่างๆนานามากมายและสิ่งที่รับมาด้วยแบบเต็มๆเลยทีเดียวนั่นคือเรื่องราวของ ของขลังเหล่านี้ล่ะครับ แล้วก็ที่สำคัญครับคุณผู้ชมครับมีการบันทึกโดยบาทหลวง ชาวต่างชาติมองซีเออร์ปาเลกัวมีการบันทึกเอาไว้ว่า คนไทยเชื่อว่ามีวิธีทำให้อยู่ยงคงกระพันได้เล่ากันว่าบางคนสามารถทำให้ประหลอดแข็งเป็นก้อนได้แล้วหลอมทำเป็นเม็ดกลมๆนำติดไปกับตัวใครจะฟันหรือยิงเอาก็ไม่เข้าทั้งนั้นเพราะฉะนั้นพวกขุนนางผู้ใหญ่และเจ้านายจึงแสวงโลหะชนิดนี้กันนัก พยายามทุ่มเททุกวิถีทางเพื่อซัดประหลอดให้แข็งทำเป็นลูกกลมๆเหน็บไว้ในซองเข็มขัดเสมอ บางคนก็ใช้ประคำเม็ดใหญ่ ทำด้วยไม้ที่หายากหรือโลหะอย่างอื่นที่เชื่อกันว่ามีสรรพคุณในทางอยู่ยงคงกระพันชาตรี ขณะนี้เราเข้ามาภายในวิหารของวัดป่าสักเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกเลยว่างดงามอลังการมากๆเลยทีเดียวข้างๆผมตรงนี้พี่พศสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เอาประวัติความเป็นมาของวัดก่อนดีกว่าครับพี่พศครับเล่าให้ฟังสักเล็กน้อย
วัดป่าสักของเราเนี่ยเป็นวัดที่สร้างขึ้นใหม่
อืม
โดยหลวงพ่อกำจัดนี่แหละเป็นคนสร้างเพียงรูปเดียว
อืม
ช่วงที่ท่านอยู่ที่นี้ได้ไปเจอครูบาอาจารย์ท่านหนึ่งสอนเรื่องทำตะกรุดครั้งแรกที่ท่านสร้างเนี่ยชื่อว่าตะกรุดมหาอุด แต่เป็นการหล่อโลหะแท่งเล็กๆ พอมีญาติโยมมาหามากราบไหว้ท่านก็จะแจกทุกคนเลยที่มาเอาไปใช้แล้วแคล้วคลาดปลอดภัยบ้าง
อืม
บางคนก็มีอุบัติเหตุได้รอด
อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเป็นเรื่องของเราของความเชื่อนะคุณผู้ชมครับใครที่ได้รับตะกรุดไปแล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย
ใช่ครับ
ก็จากปากต่อปากพูดกันเรื่อยๆ
ใช่ครับ
ญาติโยมก็ศรัทธา
ใช่ครับ
ก็มากันเรื่อย
ใช่ ท่านก็คิดไว้ว่า เอจะทำกุศโลบายอะไรให้คนมาวัด ก็ให้สร้างอันใหญ่
อืม
ไว้กับวัดเลย โลหะเนี่ยอาจจะมีทั้งทอง โลหะต่างๆผสมกันหมดเลย น้ำหนักรวมแล้วชั่งได้ประมาณ สี่ ตัน ซึ่งเส้นผ่าศูนย์กลางก็เจ็ดสิบแปด เซน อันนี้ความเชื่อที่มาก็จะคล้ายๆตะกรุดดอกเล็กๆเหมือนกัน
อืมแคล้วคลาด
ใช่
รอดพ้นอันตรายต่างๆนานา
คุณผู้ชมครับ นอกจากเรื่องราวของวัดป่าสักภายในจังหวัดชัยนาทยังมีอีกหนึ่งวัดที่เราสามารถมาเพิ่มพลังใจด้วยศรัทธาได้ นั่นก็คือ วัดทรงเสวย ที่เข้าไปไหว้พระ และเรียนรู้เรื่องราวของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อครั้งทรงเสด็จพระราชดำเนิน เพื่อตรวจสอบลำน้ำเก่า ผ่านลำน้ำมะขามเฒ่า รวมไปถึงการมาขอโชคขอลาภกับไอ้ส้มฉุน ด้วยความศรัทธาของผู้คน จึงเดินทางมากราบไหว้เพื่อเพิ่มพลังใจไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวล่ะครับ
สนับสนุนการโคจรโดย The Charlotte Smart Hotel ลพบุรี Royal Hill Golf Resort and Spa
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสมุดโคจรครับ เรายังพาคุณผู้ชมท่องเที่ยวกันในโครงการ Central ซี ยู เสน่ห์กลางใจ
คุณผู้ชมครับอีกหนึ่งสถานที่ที่เราจะเติมพลังใจด้วยแรงศรัทธาผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่จังหวัดลพบุรีครับอยู่ในอำเภอเมืองนี่คือวัดมณีชลขันธ์เป็นพระอารามหลวงชั้นตรีชนิดสามัญแล้วก็วัดแห่งนี้ครับเป็นวัดที่มีความสำคัญในเรื่องของการเสด็จพระราชดำเนินมาประทับแรมอยู่อย่างพื้นที่บริเวณนี้หลายพระองค์เลยทีเดียวและแน่นอนครับมาถึงนอกจากความงดงามความร่มรื่นยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจเกี่ยวข้องกับวัดแห่งนี้ให้คุณผู้ชมได้รับรู้รับทราบอีกด้วยครับ
วัดมณีชลขันธ์ซึ่งมีความเป็นวัดมาตั้งแต่ในสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราชต่อมา พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านปรารภว่าวัดเกาะแก้วเมืองลพบุรีเนี่ยอดีตเคยมาพักแรมอยู่บ้างแต่สภาพของวัดดูทรุดโทรมเยอะแล้วจะคิดบูรณะปฏิสังขรณ์ให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปในภายภาคหน้าจะได้เป็นที่กราบที่ไหว้กับอนุชนคนรุ่นหลังก็โปรดเกล้าให้เจ้าพญายมราชเฉยต้นตระกูลยะมาภัยมาเป็นนายกองบูรณะปฏิสังขรณ์ขึ้นวัดนี้เป็นเกาะตั้งอยู่กลางน้ำจริงๆอ่ะมันเป็นน้ำทั้งหมดล้อมล้อมวัดแต่มาในตอนหลังในสมัยพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพวรคุณอ่ำพัทราวุฒโธท่านอดีตเจ้าวาดท่านอนุญาตให้สร้างเพื่อความเจริญรุ่งเรืองของบ้านเมืองต่อไปในภายภาคหน้าพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนี่ยโปรดให้รัตนาพระครูมหิทธิเมธาจารย์มาเป็นปฐมเจ้าอาวาสของวัดนี้ในหนังสือพระราชหัตถเลขาธิการของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวท่านกล่าวไว้ว่าสมัยก่อนเรียกว่าขัวตาแสงเธอเป็นผู้ทรงในทางอาคมนะเธอสามารถเดินจากเมืองลพบุรีเนี่ย ไปฉันภัตตาหารเพลที่กรุงเทพได้ และในนั้นก็กล่าวไว้ว่าเธอได้สร้างพระเจดีย์ไว้องค์หนึ่งที่วัดเกาะแก้วเนี่ยคือวัดมณีชลขันธ์เนี่ยสร้างแต่เพียงผู้เดียวโดยที่ไม่ต้องให้คนอื่นมาช่วยเขากล่าวกันว่าท่านขึ้นไปก่อสร้างพระเจดีย์แล้วก็ใกล้เวลาเพลเด็กก็ไปตามหลวงพ่อหลวงพ่อได้เวลาจะฉันภัตตาหารเพลแล้วท่านก็กระโดดลงมาจากยอดพระเจดีย์ตกมาถึงพื้นดินแล้วก็ทางกระปัดฝุ่นที่ก้นนะนะแล้วก็มามาฉันภัตตาหารเพลได้โดยที่ไม่เป็นอันตราย
คุณผู้ชมครับ นอกจากวัดมณีชลขันธ์ที่มีเรื่องราวความน่าสนใจแล้ว ยังมีอีกหลากหลายพื้นที่ภายในจังหวัดลพบุรี ที่คุณผู้ชมสามารถเดินทางมาเพิ่มพลังใจด้วยศรัทธาได้อีกด้วย อย่างเช่นวัดสิริจันทรนิมิตรวรวิหาร หรือที่ชาวลพบุรีเรียกกันว่า วัดเขาพระงาม เนื่องจากที่วัดแห่งนี้อยู่ในบริเวณเชิงเขา มีพระพุทธรูปสีขาวองค์ใหญ่ มีความสวยงามโดดเด่น ที่สำคัญเป็นสถานที่ที่หลวงปู่มั่นภูริทัตโต ได้จาริกมาสนทนาธรรมกับท่านเจ้าคุณ พระอุบารีคุณูปมาจารย์อีกด้วยล่ะครับ เอาละครับ หลังจากนี้ผมจะพาคุณผู้ชมไปเพิ่มพลังให้ชุมชน ที่สร้างสินค้าระดับ โอท็อป ห้า ดาวภายในจังหวัดลพบุรีแห่งนี้นั่นเองครับ
และจุดที่ผมพาคุณผู้ชมเดินทางมาถึงที่นี่ นี่คือชมรมช่างหล่อทองเหลือง แห่งบ้านท่ากระยาง ตำบลทะเลชุบศร อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี บุคคลสำคัญอยู่ตรงนี้พ่อชินสวัสดีครับ
อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับครับผม
สวัสดีครับสวัสดีครับขออนุญาตเรียกพ่อชินแล้วกันนะ
ครับได้ครับ
กับเรื่องราวสถานที่แห่งนี้ณวันนี้ต้องบอกแล้วว่ามันเปลี่ยนแปลงไปจากเดิมเยอะแยะมากมายเลยทีเดียว
ใช่ครับที่ท่าขยางเนี่ย
อืม
อ่ารุ่นต่อรุ่นมิเขาก็หล่อพระสนิมโบราณหล่อขันน้ำมนต์ต่างๆ
อืม อืม อืม
ผมมาอยู่ตรงนี้มาผมก็เสริมเป็นของใช้ของโชว์
อืม คุณผู้ชมต้องบอกเลยว่าเนี่ยจากงานภูมิปัญญาไทยในอดีตนะ
ครับ ครับ ครับ
จนกระทั่งวันนี้เราค่อยๆดีไซน์ของใหม่ๆแปรรูปไปเรื่อยๆจนกระทั่งวันนี้
ครับ ครับ
เป็นของฝากของที่ระลึก
นอกจากนี้ภายในจังหวัดลพบุรียังสามารถเพิ่มพลังชีวิตติดธรรมชาติได้อีกด้วยนะครับ
ที่นี่คือวรรณสุขใจฟาร์ม กับบรรยากาศครับต้องบอกเลยโอ้โหโอ้โหสิงสาราสัตว์เต็มไปหมดเลยทีเดียวกี่ปีละ
ใช่ เอ่อจริงๆเราทำมาทั้งหมด เก้า ปีค่ะ
เก้าปีละ
แต่เพิ่งเปิดให้คนนอกได้เข้าชมเนี่ยประมาณ สอง ปีกว่าๆ เปิดก่อนโควิดประมาณ หก เดือน
จึกอะจึกอะจึกค่ะ
พี่จอบคะก่อนที่เราจะเดินเข้าไปด้านในเนี่ย
ค่ะ
เราต้องมีของแลกเปลี่ยนเพื่อจะได้เอาไปให้น้องๆเขามาหาเราด้วยนะ ถ้าไม่ถือก็เขาก็จะงงๆเดินมาว่าอะไร
ไม่ไม่สนใจเลยอ๋อนี่
นี่ค่ะคนที่มาเที่ยวเนี่ยค่ะพี่จ๊อบมีหนึ่งตะกร้าเนี่ยสามารถให้อาหารสัตว์ได้ทั้งฟาร์มและสามารถร่วมกิจกรรมได้ฟรีทั้งฟาร์มด้วยใช่หนึ่งร้อยบาทเท่านั้นค่ะ
อืม ราคาเท่าไหร่
นี่
นี่คือ
นกเขาอินทรียูเรเซีย
อืมดูตา
คือที่เขาได้ฉายาว่านกเขาอินทรีเพราะว่าเขามีลักษณะขนาดที่ใหญ่มาก
อืม
และเขาเป็นนกที่หากินได้ทั้งกลางวันและกลางคืนค่ะ
โอ้ดูดู
ตัวนี้ชื่อน้องกัญญาเดี๋ยวให้พี่เขาสัมผัสได้ใกล้เลย
กัญญากัญญา เอาแล้วถ้าเกิดในการเลี้ยงสัตว์ตอนนี้ในเรื่องของกฎหมายเรื่องของนู่นนี่นั่นมันเยอะแยะมากมาย
ที่นี่เราสามารถขอใบครอบครองใบเพาะพันธุ์ได้ค่ะ
อืมก็
ถ้าเราซื้อจากฟาร์มที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ
ใช้คำพูดง่ายๆก็คือสัตว์ที่อยู่ตรงนี้ทั้งหมดเนี่ยเป็นสัตว์ที่ถูกต้องทั้งหมดเลย
ใช่ค่ะ
เป็นอีกหนึ่งสถานที่เลยนะคุณผู้ชมที่ผมขออนุญาตบอกไว้ก่อนเลยว่าเราสามารถที่จะอยู่ท่ามกลางธรรมชาติเนี่ยมันเป็นการเพิ่มพลังชีวิตแล้วก็ติดกับธรรมชาติที่แท้จริงเลยทีเดียว นี่ นี่คือบรรยากาศซึ่งต้องบอกเลยว่ามันคือการท่องเที่ยวเราได้สัมผัสกับเรื่องราวไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มพลังใจเพิ่มพลังกายแล้วก็แบ่งพลังเหล่านั้นให้กับชุมชนอุดหนุนซื้อผลิตภัณฑ์ชุมชนแล้วก็มีเรื่องราวที่น่าสนใจเยอะแยะเลยทีเดียวแต่ตอนนี้ครับมีเรื่องราวดีๆอยากจะนำเสนอทางการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางครับอยากจะให้ทุกๆท่านมาเติมพลังชีวิตกับงานแคมปิ้ง Bliss Camp แคมป์แห่งความสุขวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก มิถุนายนนี้ณ แก่งลานลักอำเภอแก่งคอยจังหวัดสระบุรีครับกับคอนเสิร์ตเก๋ๆจากวงนั่งเล่นกับสิงโตนำโชคกับบรรยากาศแห่งความสุขห้ามพลาดเด็ดขาดครับเอาละนี่คือทั้งหมดทั้งมวลของการเดินทางท่องเที่ยวในทริปนี้ครับสัปดาห์หน้าเราจะพาคุณผู้ชมเดินทางท่องเที่ยวกันต่อครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ทุกวันเสาร์เวลา สิบหกนาฬิกาทางอมรินทร์ทีวี เอช ดี ช่อง สามสิบสี่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
Amarin ทีวี.